สวัสดีครับ สำหรับในวันนี้นะครับ จะนำเสนอคำสั่ง array นะครับสำหรับผู้ที่ใช้งาน AutoCAD นะครับเป็นประจำ การใช้งานคำสั่ง AutoArray นะครับจะเป็นตัวช่วยตัวหนึ่งให้การทำงานของเราเนี่ยได้สะดวกแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งในคำสั่ง array เนี่ยเราถือว่าเขาเป็นการทำซ้ำหรือการ Copy อีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่สามารถที่จะกำหนดและควบคุมทิศทางได้ ช่วยให้เราสามารถทำการ Copy ตามตำแหน่งตามทิศทางที่เราต้องการได้นะครับ ซึ่งก็จะมีเทคนิคหรือรายละเอียดที่จะได้มากกว่าการใช้คำสั่ง Copy แบบธรรมดานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกำหนดให้จำนวนคอลัมน์หรือจำนวนแนวตั้งที่เราต้องการสามารถกำหนดได้ สามารถกำหนดจำนวนแถวที่เราอยากจะให้เกิดการ Copy หรือทำซ้ำได้ และรวมถึงสามารถที่จะกำหนดระยะห่างของแกนในแนวตั้ง และระยะห่างในแนวนอนในแต่ละแถวได้นะครับ ซึ่งก็คือการใช้ rectangulararray นะครับ และคำสั่ง array เนี่ยสามารถที่จะกำหนดทำซ้ำตามทิศทางที่เรากำหนดก็คือเราจะต้องกำหนด path นะครับ ก็คือกำหนดเส้นทางนะครับ การเดินทางของการทำซ้ำการ Copy นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกำหนดเส้นทางทิศทางให้เป็นเส้นตรง เส้นโค้ง หรือเส้นอิสระนะครับ สามารถที่จะกำหนดทิศทางได้ ก็คือการใช้ patharray นะครับ แล้วก็คำสั่ง array เนี่ยนะครับ เทคนิคหรือลูกเล่นของเราที่เพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งก็คือ สามารถที่จะทำซ้ำหรือ Copy โดยมีการกำหนดจุดศูนย์กลางได้นะครับ ก็คือการใช้ polararray นะครับ เรามาดูในรายละเอียดเพิ่มเติมกันนะครับ ก็ถ้าใครติดตามผมมาเรื่อยๆเนี่ย ผมก็จะพยายามย้ำให้เห็นว่าการเข้าคำสั่งใน AutoCAD เนี่ยสามารถเข้าได้อาจจะหลายวิธีนะครับ อย่างน้อยเนี่ยสามวิธีด้วยกันนะครับ ซึ่งคำสั่ง array ก็เช่นเดียวกันนะครับ เราสามารถที่จะเรียกคำสั่งนะครับของ array เนี่ยขึ้นมาใช้งานได้นะครับ ถ้าใครถนัดที่จะใช้เมนูบาร์นะครับ ไล่ไปในแถบเมนูบาร์นะครับ array จะอยู่ในเมนูบาร์นะที่เป็นกลุ่ม modify คลิกที่ modify นะครับ แล้วก็ไล่ลงมาหา array เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าคำสั่ง array เนี่ยจะมีคำสั่งย่อยๆของ array อีกก็คือ rectangulararray patharray แล้วก็ polararray นะครับสำหรับการเข้าคำสั่งจาก เมนูบาร์นะครับ ก็สามารถที่จะคลิกเข้าคำสั่งได้ วิธีที่สองนะครับ เข้าจากแถบ Ribbon นะครับ แล้วก็หา array ซึ่งในในแถบ Ribbon เนี่ยนะครับ ถ้าใครเปิดแถบ Ribbon ไว้เนี่ยนะครับ array ก็จะอยู่ในกลุ่ม modify นะครับ อยู่ในกลุ่ม modify เพราะฉะนั้นในเครื่องของผมเนี่ย array ก็จะแสดงอยู่นะครับ ถ้าใครนำเมาส์ไปคลิกบริเวณเครื่องหมายสามเหลี่ยมด้านหลังของคำว่า array นะครับ ก็จะมีคำสั่งย่อยๆ ปรากฏอยู่นะครับ แต่ในสถานะของตรงแถบ ribbon เนี่ย array เนี่ยเขาจะเป็น rectangular array นะครับ แต่ก็ยังมีส่วนของ path array ซ่อนอยู่ มีส่วนของ polar array ซ่อนอยู่ เพราะฉะนั้นใครถนัดที่จะคลิกที่เป็นไอคอนที่เป็นสัญลักษณ์ก็สามารถคลิกเข้าที่แถบ ribbon นะครับ หา array ให้เจอ แล้วก็วิธีที่สามนะครับ การพิมพ์ใน command line หรือการพิมพ์ตัวอักษรคำสั่งนะครับ หรือคีย์ลัดนะครับ ผมพิมพ์คำว่า A R นะครับ ก็จะเข้าคำสั่ง array double click หรือ enter นะครับ ก็สามารถที่จะเข้า array นะครับ เราเลือกตัวต้นฉบับนะครับ เขาก็จะถามย่อยๆ เหมือนกันว่าการ array จะเป็น rectangular array หรือ path array หรือ polar array นะครับ ก็จะสามารถเข้าคำสั่งได้ทั้งอย่างน้อย สาม วิธีดังที่บอกนะครับ เรามาเริ่มการใช้งานของคำสั่ง array กันนะครับ ดังที่บอกแล้วว่าคำสั่ง array เนี่ยนะครับ เป็นการทำซ้ำในรูปแบบที่มีเทคนิคที่สามารถที่จะกำหนดรายละเอียดหลาย ๆ อย่างได้ ไม่ว่าจะเป็นทิศทางแกน x แกน y รวมถึงระยะห่างนะครับ รวมถึงจำนวนที่จะให้เกิดขึ้นได้ สามารถที่จะ Copy หรือทำซ้ำตามทิศทางที่เราต้องการที่เรากำหนดนะครับ เป็นเส้นตรง เส้นโค้ง หรือเส้นอิสระได้ หรือการ Copy หรือการทำซ้ำที่เป็นในลักษณะของมีวงกลมนะครับ แล้วก็มีจุดศูนย์กลางนะครับ ก็จะเป็น polar array นะครับ เรามาดูทีละส่วนกันนะครับ ในส่วนของ rectangle array นะครับ ซึ่งในในไอคอนในสัญลักษณ์เขาจะเป็นคล้ายๆ รูปรูปสี่เหลี่ยมหลาย ๆ รูปวางเรียงกันนะครับ ซึ่งถ้าในหน้าจอที่ทุกท่านสังเกตอยู่นะครับ ผมจะให้ดูว่า Object ทางด้านซ้ายนี่เป็น Object Original นะครับ ก็คือ Object ดั้งเดิมนะครับ เพราะฉะนั้น Object ทั้ง สาม ตัวเนี่ย ถ้าผมต้องการ Array หรือการทำซ้ำนะครับ ในทิศทางที่กำหนดนะครับ ถ้าใช้ rectangular array เนี่ยนะครับ ในรูปแรกวงกลมเนี่ย ผมสามารถที่จะทำ array ให้มีจำนวนวงกลมเนี่ยจำนวนแถวตามที่ต้องการได้นะครับจำนวนแถวคือแนวนอนจำนวนแนวตั้งนะครับ คอลัมน์ตามที่ต้องการได้รวมถึงระยะห่างนะครับ ส่วนในในรูปที่สองเนี่ยนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ถ้าเป็นงานสถาปัตยกรรมก็อาจจะอ้างอิงในเรื่องของเสา การเขียนเสาที่มีระยะห่างแกน x แกน y ที่เท่าๆกันนะครับ เราสามารถที่จะกำหนดจำนวน คอลัมน์นะครับกำหนดจำนวนแนวนอน รวมถึงกำหนดระยะห่างทั้งคอลัมน์ทั้งแถวได้นะครับ เพราะฉะนั้นทั้ง สาม รูปเนี่ยเป็นการใช้คำสั่ง rectangle ช่วยให้การ copy เนี่ยได้จำนวนทิศทางปริมาณ <coughs> และขนาดต่างๆ ที่เราต้องการนะครับ ผมมาทดลองทำให้ดูนะครับ ผมขออนุญาต Copy ต้นฉบับนะครับ วงกลมกับสี่เหลี่ยมมาทางด้านขวานะครับ เข้าคำสั่ง array ar enter นะครับ ผมจะ array ตัววงกลมก่อนนะครับ สมมติวงกลมนี้เป็นเสานะครับ เข้าคำสั่งเรียบร้อยเขาจะถาม select object ก็คือเราจะต้องเลือกตัวต้นฉบับที่จะทำการ array ซึ่งก็คือตัววงกลม ผมเลือกเรียบร้อยแล้วนะครับ หมดแล้ว enter หรือ space bar ผ่าน หลังจากนั้นเขาก็จะถามว่าเราจะทำการ array แบบไหนนะครับ ผมจะ array แบบ rectangular array นะครับ ก็คลิกนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเราคลิกไปตอนนี้เราจะเห็นว่า active การเปลี่ยนแปลงของการคลิกนะครับแบบ rectangular array ก็ก็จะมีจำนวนคอลัมน์ปรากฏอยู่จำนวนแถวของวงกลมปรากฏอยู่ ซึ่งจำนวนคอลัมน์จำนวน row จำนวนแถวเนี่ยนะครับ ถ้าทุกคนมาดูตรงแถบ ribbon ที่เปลี่ยน active ไปนะครับ เพราะฉะนั้นในกล่องด้านบนเนี่ยมันสามารถที่จะควบคุมนะครับ ซึ่งมันจะปรากฏข้อมูลนะครับ สัมพันธ์กับบริเวณกล่องด้านบนนะครับ งั้นเรามาไล่ดู ตอนนี้จะปรากฏว่าเสาวงกลมที่ปรากฏอยู่เนี่ยมี หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ คอลัมน์ ซึ่งเราก็มาดูที่คอลัมน์ ซึ่งก็สัมพันธ์กันว่าเขามีจำนวน สี่ คอลัมน์นะครับ ถัดมาก็คือจำนวนระยะห่างของแต่ละคอลัมน์นะครับ ในนี้ปรากฏว่าระยะห่างเท่ากับ สิบห้า รวมทั้งหมดนะครับเป็น สี่สิบห้า เรามาไล่ดูอีกส่วนหนึ่ง row ก็คือแถวนะครับจำนวนแถวก็คือ สาม แถว ระยะห่างของแต่ละแถว สิบห้า นะครับ รวมทั้งหมด สามสิบ เพราะนั้นถ้าเราอยากจะทำการ array หรือการทำซ้ำเสาต้นแรกที่เป็น original เนี่ยให้มันมีกี่คอลัมน์ให้มันมีกี่แถวนะครับ เราสามารถที่จะคลิกจำนวนได้ เช่น ผมอยากจะมีจำนวน ห้า คอลัมน์นะครับ ผมพิมพ์ ห้า แล้วก็ enter เพราะนั้นจำนวนแถวก็จะปรากฏเป็นจำนวนคอลัมน์ก็จะปรากฏเป็น ห้า ตามตัวเลขที่ป้อนไว้ที่คอลัมน์ ห้าจำนวน row นะครับ ผมอยากจะเพิ่มไปเป็น ห้า เหมือนกันนะครับ ในหน้าจอก็จะได้จำนวนที่ Copy จากตัว Original นะครับ ตัว Original จะอยู่ด้านมุมล่างซ้ายนะครับ มุมล่างซ้าย มี ห้า คอลัมน์ มี ห้า แถวนะครับ เมื่อเราได้จำนวนนะครับ รวมถึงการป้อนระยะนะครับ ผมอยากได้ระยะห่างของแต่ละแถวเป็น ยี่สิบ นะครับ ก็ป้อนตัวเลข อยากได้ระยะห่างของแต่ละแถวนะครับ เอาโทษทีนะฮะ ตัวนี้เป็นระยะห่างของคอลัมน์ก็จะเป็น ยี่สิบ ระยะห่างของแถวเราอยากได้มากกว่านะครับ เป็น สามสิบ ก็พิมพ์ สามสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นเราเห็นว่าเราสามารถที่จะควบคุมทิศทาง แกน x แกน y จำนวนคอลัมน์จำนวนแถว รวมถึงระยะห่างได้นะครับ ผมจะเปลี่ยนระยะห่างของแถวกลับมาเป็น ยี่สิบ นะครับ ก็จะได้หน้าตาอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเหมาะที่จะเป็นการทำซ้ำนะครับ ที่เป็นลักษณะของตารางนะครับ ทั้งสองส่วนทั้งแกน x แกน y นะครับ เมื่อได้เรียบร้อยเรากดเครื่องหมายถูกนะครับ หรือ enter ผ่านนะครับ ก็จะได้ array นะครับ มาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นเสาสี่เหลี่ยมนะครับ เข้าคำสั่ง array enter หรือ space bar นะครับ select object ก็คือเลือกตัวต้นฉบับที่เราจะทำการ array ผมจะเลือกเสาต้นนี้ เลือกเรียบร้อย enter หรือ space bar ผ่าน เขาก็จะถามว่าจะทำการ array แบบไหน ซึ่งผมก็จะยืนยันทำการ array แบบ rectangular array นะครับ เพราะฉะนั้น เราจะเห็นว่า active บริเวณพื้นที่ในการทำงานเราจะเปลี่ยนไปนะครับ มีสี่เหลี่ยมสีน้ำเงิน สีฟ้านะครับ ลูกศรที่เป็นนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้สามารถที่จะควบคุมจำนวนทางขวานี้ก็ควบคุมจำนวนของคอลัมน์จำนวนแถวขึ้นไปด้านบน สามารถที่จะควบคุมจำนวนของแถวนะครับ ตอนนี้ในหน้าจอผมเอาเมาส์ไปวางเนี่ยเขาจะบอกเขามี สาม แถว เอาเมาส์มาวางทางด้านขวาเขาจะบอกเขามีคอลัมน์ สี่ แถวนะครับ ซึ่งก็สัมพันธ์กับบริเวณพื้นที่ที่เป็นแถบ ribbon ที่เป็นหน้าต่าง เพื่อให้ใส่รายละเอียดต่างๆของ rectangular type นะครับ ซึ่งคอลัมน์ สี่ นะครับ เราอยากจะเพิ่มคอลัมน์นะครับ ให้เป็นดังตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างตัวนี้ก็คือมี หก คอลัมน์ เราก็พิมพ์ตัวเลข หก นะครับเขาก็ขยายให้เราเป็น หก อยากจะให้มีระยะห่างนะครับ ผมให้มีระยะห่างระหว่างคอลัมน์เป็น สิบ เขาก็เริ่มมีระยะห่าง แถวนะครับ ให้เท่ากับตัวอย่างก็คือมี สาม แถวนะครับ ให้มีระยะห่างระหว่างแถวเป็น สิบ ก็จะได้นะครับ การทำซ้ำรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ตามจำนวนคอลัมน์นะครับ ตามจำนวนคอลัมน์ ตามจำนวนแถวนะครับ ตามจำนวนแถวที่เราต้องการรวมถึง between นะครับ ก็คือระยะห่างของคอลัมน์ ระยะห่างของแถวตามที่เราต้องการได้ เมื่อเราเรียบร้อย เราก็กดเครื่องหมายถูกนะครับ หรือ enter space bar คำสั่ง rectangular array ก็จะช่วยให้เราสร้างชิ้นงานที่ซ้ำๆในทิศทางแกน x แกน y ได้นะครับ ต่อไปมาดูนะครับคำสั่ง array อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็คือการสั่งคำสั่ง array เราจะเรียกเขาว่า patharray นะครับ ซึ่ง patharray เนี่ยนะครับให้ให้ดูทางด้านซ้ายมือก่อนนะครับ ซึ่งผมจะอธิบายให้ฟังว่าการใช้คำสั่ง patharray เนี่ยมันจะช่วยให้เราเนี่ยทำทำซ้ำตัว object นะครับ โดยการทำซ้ำเนี่ยในกรณีที่เราคิดว่าการทำซ้ำเนี่ยให้มีเส้นทางนะครับที่เป็นเส้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นตรง เส้นโค้ง หรือเส้นอิสระนะครับ เราอยากที่จะทำ Object ซ้ำเพื่อให้เขามีจำนวนไปยังทิศทางตาม path นะครับ ผมขออธิบายว่าเส้นประที่เราเห็นด้านด้านขวามือนะครับ ตัวเนี้ยที่ผมทำเป็นเส้นประเพื่อให้เห็นว่าไอ้พวกเนี้ยจะเป็นทิศทางก็คือ path ในการที่จะทำ Copy นะครับ รูปด้านบนเนี่ยจะ Copy ทำซ้ำรูปของวงกลมนะครับ ให้มีจำนวนซึ่งสัมพันธ์กับทิศทางของเส้นโค้งนะครับ รูปที่สองสี่เหลี่ยมนะครับ จะทำซ้ำเพื่อให้ได้จำนวนนะครับ ตามทิศทางของเส้นตรงที่เอียง หรือนะครับรูปที่สามเนี่ยสามเหลี่ยมเนี้ยจะทำการ Copy หรือทำซ้ำนะครับ ให้เป็นไปตามทิศทางเส้นโค้งอิสระนะครับ ก็คือผลงานที่ได้ก็คือบริเวณทางด้านขวามือนะครับ ตัว Original นะครับ ส่วนที่เป็นเส้นประนี่ก็คือ path เพราะฉะนั้นเราจะทำ array patharray ได้เนี่ยจะต้องมีอย่างน้อยสองส่วนก็คือ หนึ่ง ตัวที่เป็น Original ที่เป็นตัว Object กับทิศทางที่เราจะกำหนดที่จะทำซ้ำนะครับ เดี๋ยวผมมาลองทำให้ดูนะครับ ขออนุญาต Copy นะครับในตัวแรกก่อนนะครับ มีตัว Object นะครับ แล้วก็มีทิศทางนะครับ เข้าคำสั่ง array Enter Select Object ตัวแรกเนี่ยเขาจะถามเราว่าเราจะทำการ Copy หรือทำซ้ำ array เนี่ยตัวไหน ผมเลือกตัววงกลม Enter หรือ Space Bar ผ่านนะครับ จริงแล้วเขาก็จะถามย่อยๆว่าเราจะทำการ array แบบไหนนะครับ ในวิธีนี้เราจะทำการ array แบบ patharray ให้เราคลิกเลือกที่ patharray แล้วเขาก็จะถามให้เราเลือกทิศทางหรือเส้นของทิศทางที่จะทำการ Copy เพราะนั้นรูปนี้ผมจะกำหนดเส้นนะครับ ส่วนใครจะกำหนดทิศทางเป็นเส้นยังไงขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละคนนะครับ ในรูปเนี่ยผมจะทำให้วงกลมเนี่ยวิ่งไปตามทิศทางของเส้นโค้งนะครับ ก็คลิก select path นะครับ เมื่อคลิกไปตอนนี้จากข้อมูลที่มันมีอยู่ในในหน้าจอเนี่ยก็จะมีจำนวนของวงกลมเนี่ยครับเคลื่อนมายังทิศทางของเส้นโค้งที่ปรากฏอยู่นะครับ เราสามารถที่จะกำหนดจำนวนนะครับกำหนดจำนวนของวงกลมที่จะให้อยู่ที่เส้นโค้งได้กำหนดระยะห่างนะครับ ให้เรามาดูที่หน้าต่างนะครับ item นะครับ ตอนนี้ item ตรงเนี้ยจะมีจำนวนห้านะครับ เราอยากลดจำนวนเหลือสามเขาก็จะลดจำนวนของการ Copy ทำซ้ำให้เหลือสามนะครับ Between ก็คือระยะห่างแต่ละตัวเนี่ยนะครับ จาก หนึ่ง สอง สอง ไปสามเนี่ยระยะห่างเท่ากับ สิบห้า นะครับ ผมลองเปลี่ยนระยะห่างเป็น ยี่สิบ เขาก็จะเพิ่มระยะห่างของ item สามก้อนเนี้ยนะครับ มี สาม ระยะห่างจาก สิบห้า เป็น ยี่สิบ นะครับ ส่วน row นะครับ ตอนนี้มี หนึ่ง แถวนะครับ ถ้าเราอยากมีมากกว่า หนึ่ง แถวนะครับ เราก็เปลี่ยนตัวเลขจาก หนึ่ง เป็น สอง นะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้เราจะมีจำนวนแถวเนี้ยที่อยู่ด้านในของเส้นโค้งเนี่ยปรากฏนะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะกำหนดระยะห่างได้เหมือนกันนะครับ อยากให้ทั้งสองแถวเนี่ยห่างกันมากขึ้นนะครับ จาก สิบห้า เป็น ยี่สิบ นะครับ เขาก็จะห่างโดยที่จะสัมพันธ์กับเส้นโค้งที่ปรากฏอยู่นะครับ เราอยากได้แค่หนึ่งแถวนะครับ ก็พิมพ์ตัวเลขเหลือหนึ่งนะครับ เขาก็จะปรากฏ อยากเพิ่ม item เป็น ห้า นะครับ ตัวเลขตัวนี้ต้องบอกว่าถ้าถ้าตัวเลขที่พิมพ์แล้วจำนวนไม่ปรากฏเนี่ย เป็นเพราะว่าความยาวของเส้นเนี่ยนะครับจำนวนที่ปรากฏเป็นห้า ห้าหน่วยเนี่ยนะครับ จะยากจะมากกว่าความยาวของเส้นนะครับ ผมลองปรับตัวเลขตัวนี้ให้ให้เหลือ สิบห้า นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น ห้า มาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะปรากฏเพราะว่าความยาวของเส้นเนี่ยนะครับ ก็จะมีผลต่อภาพรวมของจำนวนกับระยะห่างของตัวชิ้นงานนะครับ เป็นการ array แบบ path array นะครับ กรณีเป็นเส้นโค้ง เรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ กรณีของการ array path นะครับ โดยมีเส้นนะครับ ผมมีสามเหลี่ยมอยู่นะครับ ผมอยากจะทำสามเหลี่ยมเนี่ยซ้ำนะครับ โดยให้สามเหลี่ยมเนี่ยซ้ำแล้วก็เคลื่อนที่จำนวนไปตามทิศทางของเส้นโค้งหรือเส้นอิสระที่ผมกำหนด ในที่นี้ก็คือเป็นเส้นอิสระนะครับ เข้าคำสั่ง array ar enter นะครับ select object ตัวแรกคือเลือกตัวที่จะทำการ array ตัวที่เป็น original ที่จะทำซ้ำผมก็ผมคลิกนะครับ คลิกเรียบร้อย enter หรือ space bar เขาก็จะถามว่าเราจะทำการ array แบบไหนนะครับ ในตัวนี้เราจะทำการ array แบบ path นะครับ โดยการเลือกทิศทาง เมื่อเลือกเรียบร้อยเนี่ยเขาจะถามว่า select path นะครับ ผมก็เลือกเส้นที่เป็นเส้นอิสระ เพราะผมอยากจะ copy สามเหลี่ยมให้เคลื่อนที่มายังเส้นอิสระที่ผมจะเป็นคนกำหนดและเลือกนะครับ ผมคลิกที่เส้น path นะครับ ก็จะมีจำนวนของสามเหลี่ยมเนี่ยค่อยๆเคลื่อนนะครับ มีจำนวนไล่ไปตามทิศทางของเส้นอิสระที่ผมกำหนด ก็จะส่วนในบริเวณแถบริบบอนนะครับ ตรง Active ตรงหน้าต่างตรงเนี้ย การใส่ข้อมูลนี้ก็จะเปลี่ยนไปเหมือนกัน ก็คือเราสามารถที่จะกรอกข้อมูลนะครับ จากเดิมมีอยู่ เก้า เราอยากจะลดลงมาเหลือ หก นะครับ เขาก็จะลดจำนวนให้เรา ระยะห่างเนี่ยเขาจะหารให้เราโดยอัตโนมัติ เพราะนั้นเราอาจจะกำหนดระยะห่างของเราเองก็ได้นะครับ เพิ่มจำนวนเป็น แแปด นะครับ ก็จะมีจำนวน แปด นี่คือระยะห่าง นะครับ ระยะห่าง แต่ละตัวนะครับ เหมือนกันนะครับ path array เนี่ยช่วยให้เราสร้าง Copy หรือทำซ้ำนะครับ โดยเราจะต้องมีทิศทาง ของการเคลื่อนที่หรือเส้นนะครับทำได้ตั้งแต่ที่เป็นเส้นตรงนะครับ เส้นโค้งรวมถึงเส้น อิสระก็สามารถที่จะทำโดยใช้คำสั่ง array แบบ path ได้นะครับ การ array แบบที่สามนะครับ ที่เราเรียกว่า polar array นะครับ polar array เนี่ยจุดที่สำคัญของเขาในการทำซ้ำเนี่ยจะต้องมีจุดนะครับ จะต้องกำหนดจุดศูนย์กลางนะครับ ผมให้ดูตัวอย่างนะครับที่ปรากฏก็คือรูปทั้งสามรูปเนี้ย นะครับ จะทำการ array copy วงกลมเนี้ยซ้ำโดยให้มีการเคลื่อนที่ไปตาม เส้นประนะครับ โดยเส้นประเส้นนี้ผมสร้างโดยวงกลมนะครับ แล้วก็มีจุดศูนย์กลางนะครับ สามารถที่จะทำซ้ำให้ปรากฏนะครับ ทางด้านขวานะครับ โดยการกำหนด จุดศูนย์กลาง รูปที่สองนะครับ สี่เหลี่ยมนะครับ อยากจะมีจำนวนสี่เหลี่ยมนะครับ ที่เป็นลักษณะของ กำหนดจุดศูนย์กลางและขยายวงเล็กวงใหญ่ไปเรื่อยๆนะครับ เราสามารถกำหนดจำนวน สามารถกำหนด แถว ที่จะปรากฏได้นะครับ รูปที่สองนี้ก็ใช้คำสั่ง polar array เหมือนกัน ส่วนรูปที่สามเนี่ยคล้ายๆกับถ้าถ้าใครอยู่ในสายสถาปัตยกรรมก็จะเห็นว่าคล้ายๆกับการเขียน แปลนที่เป็นต้นไม้ต่างๆนะครับ original เดิมมีอยู่แค่นี้ เราอยากจะทำเขาซ้ำโดยใช้จุดศูนย์กลางนะครับ ให้เขามีแผ่รัศมีไปเรื่อยๆตามจำนวนที่ต้องการจนได้รูปทางขวานะครับ ในการใช้คำสั่ง polar array งั้นเรามามาดูนะครับ ผม ขออนุญาตทำให้ดูสองแบบ นะครับ Copy ตัว Original มานะครับ เข้าคำสั่ง array เอ อาร์ enter select object คือครั้งแรกนี่เขาจะเลือก ผมจะทำการ copy หรือทำซ้ำ array แบบ polar โดย select object ก็คือตัววงกลมตัวนี้ เลือกเขาเรียบร้อย enter หรือ space bar ผ่าน เขาจะถามย่อยๆนะครับ ในตัวเนี้ยเราจะต้องเลือก polar นะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะถามเราว่าเราจะกำหนดจุดไหนเป็นจุดศูนย์กลางนะครับ ผม ได้ตั้ง OSnap setting ไว้แล้ว นะครับ Object Snap นะครับใน Center เพราะนั้นก็จะหา Center ของวงกลมเส้นประที่ผมผมอยากให้วงกลมเนี้ย Copy และทำซ้ำโดยใช้จุดศูนย์กลางจุดเนี้ยนะครับ ผมคลิก นะครับ ตอนนี้พอคลิกณจุดศูนย์กลางไปแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าจำนวนวงกลมที่ปรากฏ ตามจุดศูนย์กลาง นะครับ ก็จะมีจำนวน นะครับ ปรากฏขึ้น ซึ่งจำนวนหรือปริมาณตรงนี้เราสามารถที่จะ กำหนดตามที่เราต้องการได้ ณ ตอนนี้ปรากฏอยู่มี สอง สี่ หก หก วงกลมภายใน วงกลมเส้นประนะครับ เรามาดูตรงกล่องหน้าต่างนะครับ ตรงนี้เขาจะมีคำว่า polar type ถูกต้อง เพราะเมื่อกี้เราเข้าคำสั่ง polar array นะครับ แล้วเขาก็จะบอกว่า item นะครับ มีจำนวน หก ซึ่งก็สัมพันธ์กับตัวเลขที่ปรากฏนะครับจำนวน หก ตัวเลขนี้ หก เราอยากจะให้มี สาม นะครับ ก็พิมพ์ สาม เห็นไหมฮะ ตอนนี้ สาม เขาก็จะลดจำนวนนะครับ between ตรงนี้ก็คือระยะห่างของแต่ละวงนะครับ อยากจะเพิ่มจำนวนเป็น สี่ นะครับเขาก็จะมีจำนวน สี่ อยากจะเพิ่มเป็น แปด นะครับ วงกลมก็จะปรากฏ แปด นะครับ มีระยะห่างเฉลี่ยออกไปเท่าๆกันนะครับ จากจุดศูนย์กลางตัวเดียวกันนะครับ เราทำซ้ำโดยการกำหนดจุดศูนย์กลางแบบ polar array นะครับ สิ่งที่ได้ก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าผมอยากจะได้จำนวนตามตัวอย่างที่ปรากฏอยู่จะต้องมี สอง สี่ หก นะครับ ผมก็เปลี่ยนตัวเลขตรงนี้ให้เป็น หก นะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับตัวอย่างที่ได้ทำไว้นะครับ เมื่อเราได้จำนวนเราได้จำนวนแถวนะครับจำนวนแถวก็เหมือนกัน เราอยากได้มากกว่า หนึ่ง แถวก็พิมพ์ตัวเลข สาม นะครับเขาก็จะขยายจาก center ขึ้นไป อยากจะกลับมาเป็นตัวเลข หนึ่ง นะครับ ก็พิมพ์ หนึ่ง นะครับ ก็เป็นจำนวนตามที่เราต้องการนะครับ สามารถระบุได้จำนวนที่จะให้ปรากฏตามรัศมีนะครับ ระยะห่างจำนวนแถวเมื่อได้ตามที่ต้องการ ติ๊กเครื่องหมายถูกนะครับ หรือ Enter หรือ Space Bar ก็จะได้ตามตัวอย่างนะครับ มาดูการ Polar Array นะครับ จากตัวอย่างอีกตัวหนึ่งนะครับ เข้าคำสั่ง array นะครับ select object เลือกตัวที่จะทำการ array copy หรือทำซ้ำนะครับ ผมเลือกตัวนี้นะครับ เมื่อเลือกเรียบร้อยแล้วกด enter หรือ space bar เขาจะถามย่อยๆว่าเราจะทำการ array แบบไหนก็ถูกต้อง เราจะทำการ array แบบ polar array โดยการกำหนดจุดศูนย์กลางนะครับ คลิกที่ polar หลังจากนั้นไปเขาจะถามเราว่าเราจะใช้จุดไหนนะครับ ซึ่งผมจะใช้จุดนี้นะครับ เพื่อให้เกิดจำนวนของเส้นที่ผมเขียนเป็นกิ่งไว้เนี่ย ขยายและแผ่ไปตามจุดศูนย์กลางนะครับ ผมคลิก เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าตัว Copy ที่ทำซ้ำเนี่ยเขาก็จะเกิดขึ้นจากจุดศูนย์กลาง และก็ขยายไปตามจำนวน ตัวนี้มีจำนวน สอง สี่ หก นะครับ เรามาดูที่กล่องที่เป็น Windows ตรงแถบ Ribbon ที่เปลี่ยนไปนะครับ ก็จะเป็น Polar Type ก็ถูกต้องเพราะเราเลือกแบบ Polar Array Item ตรงนี้นะครับก็คือตัวเลข หก ก็ปรากฏตรงกับที่ปรากฏอยู่ในตัวชิ้นงาน เราอยากได้มากขึ้นนะครับ อยากจะเพิ่มเป็น ยี่สิบ พิมพ์ตัวเลข ยี่สิบ นะครับ ก็จะมีจำนวนที่มันขยายใหญ่ไปยังจุดศูนย์กลางที่เรากำหนดนะครับ เป็น ยี่สิบ เราอยากได้น้อยลงนะครับ ก็เช่นเหลือ สิบห้า อยากน้อยลงเหลือ สิบ นะครับ ก็ก็จะได้จำนวนตามที่เราต้องการนะครับ เพราะนั้นก็จะตรงกับตัวอย่างนะครับ มี สิบ item มี สิบ นี่คือระยะห่างนะครับ ส่วน row ก็จะเหมือนกัน เราอยากได้จำนวนมากกว่านี้จำนวนแถวมากกว่านี้นะครับ เช่น ผมพิมพ์จำนวนแถว สาม เขาก็จะแผ่จากจุดศูนย์กลางออกไป between ตัวนี้ก็คือระยะห่างระหว่างแถว ระยะห่างระหว่างแถว ระยะห่างระหว่างแถวนะครับ มี หนึ่ง สอง สาม สาม แถว และระยะห่างระหว่างแถว เราอยากให้ระยะห่างระหว่างแถว น้อยลงกว่าเดิมนะครับ ผมลองเปลี่ยนตัวเลขมาให้เหลือ สิบ เขาก็จะบีบลงมานะครับ ระยะห่างจากแถวผมบีบลงมาแล้วมันน้อยไปเพิ่มไปเป็น ยี่สิบ เขาก็จะขยายใหญ่ขึ้นนะครับ หรือขยายใหญ่ขึ้นเป็น สามสิบ ระยะห่างระหว่างแถวก็จะแผ่ขึ้นนะครับ กลับไปในทิศทางเพิ่มจำนวนแถวได้อีกนะครับ เป็น สี่ ก็จะขยายใหญ่ขึ้น ลดจำนวนแถวมาเหลือ สอง นะครับ เขาก็จะลดให้เรา หรือลดไปเหลือ หนึ่ง นะครับ ซึ่งก็จะตรงกับตัวอย่าง เพราะฉะนั้นการใช้คำสั่ง array แบบ polar นะครับ สิ่งที่จะต้องมีก็คือนอกจากตัว Object ที่เป็นตัวต้นฉบับแล้วนะครับ เราจะต้องกำหนดจุดที่เป็นศูนย์กลางที่จะทำให้เขา polar array ณจุดศูนย์กลางหมุนไปยังทิศทางที่เราต้องการได้นะครับสำหรับการใช้งานคำสั่ง array ทั้ง สาม ลักษณะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการใช้งานนะครับในการทำซ้ำที่มีลูกเล่นมากกว่าการใช้คำสั่ง Copy แบบธรรมดาสำหรับผู้ที่ใช้งานโปรแกรม AutoCAD ครับ